ตอนนี้นะครับสดๆที่สนามราชมังคลากีฬาสถานมาดูแมนยูซ้อมก่อนจะเจอลิเวอร์พูลนี่บรรยากาศ โคตร exclusive ข้างหลังผมเนี่ยดาวิดเดเกอาโอ้โห ต้องบอกว่าตัวจริงนี่โคตรแบบสุดๆอ่ะ แล้วก็มีทอมฮีตันตรงนู้นแม็กควาย นู่นครับแม็กควาย โอ้โหนี่ผมมาอยู่แบบให้คุณผู้ชมได้ดูแบบสดๆข้างสนามเลยเนี่ยเป็นบรรยากาศที่เจ๋งมากนะครับแล้วตรงนู้นก็เป็นแมนยูซ้อมแมนยูซ้อมเนี่ยแม็กควายเนี่ยแยกซ้อมเพราะว่าเหมือนว่าสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์มั้ง แต่ตรงนู้นเนี่ยชุดใหญ่เลยฟันเดอร์เบกใช่ไหม ลุคชอแรชฟอร์ดมาเชียร์ นี่ขนาดไม่ได้เชียร์แมนยูมาเนี่ยยังรู้สึกแบบตื่นเต้นแทนเลยนะแฟนแมนยูก็มากันได้ สุดๆจริง อ้าวอ้าวจาน อืมเพลินเพลินเพลินคือต้องบอกว่าระดับโลกนะซ้อมมาก็ต้องสุดยอดอยู่แล้วล่ะ คลาสสิกคลาสสิก ผมว่าถ้าเกิดใครเป็นแฟนแมนยูอ่ะมาดูอ่ะน่าจะมีความสุขจริงๆนะ ก็รอดู สวยสวยสวย ดูครับนี่มีเอริกเทนฮากด้วยนะนู่นตรงนู้นเทนฮากเทนฮากกำลังคุมทีมอยู่ โอ้โหสุดๆเลยครับนี่ฮะ exclusive สุดๆแล้วตอนนี้ มันใกล้ชิดมากอ้าวให้ดูบรรยากาศกันแบบจัดเต็มเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นผมยังตื่นเต้นมากๆเลย โอ้สุดๆสุดๆดูเดแกอาหน่อยเดแกอาเดแกอา อยากจะถ่ายรูปกับเดแกอาเหลือเกินนะ ตื่นเต้น เดแกอาตัวจริง สุดๆ อ่าอันนี้แมนยูเนี่ยคร่าวๆดูเต็มๆ เดี๋ยวนอกจากแมนยูเนี่ย เดี๋ยวผมมีลิเวอร์พูลให้ดูด้วยลิเวอร์พูลหลายคนจะชอบวันนี้ผมจะมาดูโมซาลาห์แตงโมดิพี่
นี่ครับ สวัสดีครับ
สุดยอด
โอ้โห นี่ครับ ผู้ประกาศข่าวแล้วก็
ผู้
ผู้บรรยายกีฬานะฮะ ทางเจลีกครับ ผมตามดูเขาตลอดเลย เขาไม่เคยให้ใครพากเลยครับ เขาพากคนเดียวเลย
โอ้ พี่โยผมพาคนนี้นู่นพี่โย ผมปากสอง นี่นี่นี่ แล้วดูวันนี้บรรยากาศที่ราชมังอ่ะแฟนบอลมาเยอะมากเหมือนกันผมไม่รู้ว่าวันจริงน่าจะคึกคักกว่านี้ อ้าวเก็บภาพไปพอดู ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้เลยครับสดๆในสนามใกล้มากได้ดูแมนยูซ้อม โคตรฟิน ชุดนี้มีแรชฟอร์ดวันบิซาก้าลุคชอเป็นชุดใหญ่ของแมนยูเลยแล้วซ้อมกันแบบโคตรเพลินอะเทนฮากคอยบอกแท็กติก <laughs> โอ้ฟินขนาดไม่ได้เชียร์แมนยูนะยังโคตรฟินอะแล้วถ้าคุณเชียร์แมนยูอะผมบอกเลยคุณจะโคตรฟินแค่ไหน มันเจ๋งมากดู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 บรรยากาศแล้ววันนี้ที่ราชมังอ่ะคนเยอะมากครับเข้ามา เข้ามาดูกันเยอะจริงๆ ซ้อมวันนี้แจ่มมาก บรรยากาศดี เดี๋ยวไปรอดูลิเวอร์พูลอีก บรรยากาศดีจริง วันจริงน่าจะสนุกเพิ่มมากขึ้นแต่วันนี้ผมก็มีความสุขแล้วที่ได้มาดูแบบทีมระดับโลกเขาซ้อมมาอะไรกันเนี่ยมันเจ๋งมากครับ ตอนนี้ต้องซุยหลังจากพาไปดูแมนยูผมพามาดูลิเวอร์พูลซ้อมสดๆดูข้างๆผมเลยแล้วที่ซ้อมตรงนี้นะครับคุณดูคุณผู้ชมนี่คือชุดใหญ่ครับตีเอโก้คันทาร่าโมซาร่าเวอร์กิลฟานได โรเบอร์สัน เทนอัสเดอร์อาร์โนนี่ดิเอโก้โชตานาบีเกอิต้าอยู่ตรงหน้าพวกเราแล้วครับโคตรดีครับคุณผู้ชมคือผมแม่ผมพูดไปแล้วผมไม่ได้แฟนบอลแมนยูแฟนบอลลิเวอร์พูลนะแต่ผมแม่งโคตรฟินอ่ะมาอยู่ตรงนี้ได้เห็นนักเตะระดับโลกอ่ะแม่งโคตรเพลินจริงๆก็เป็นบรรยากาศที่ความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกถ้าเป็นแฟน แมนยูลิเวอร์พูลคงจะฟินมากกว่าผมแต่แต่แค่ได้มาดูพวกเขาซ้อมอ่ะได้เห็นถึงความมืออาชีพโดยเฉพาะลิเวอร์พูลคือแบบซ้อมกันเป็น pattern ที่ดีมากแล้วก็โอ้โหแบบเป็นทีมเวิร์กดีมากแล้วก็ได้ดูเนี่ยคือแบบกล้ามของโมซาลาห์ ปึ๊กสุดๆดูติเอโก้ดิหุ่นอย่างดีคือแบบต้องบอกว่าระดับโลกเนี่ยจริงๆนะครับนี่ดูโรเบอร์สันนี่ข้างหน้าคุณเนี่ยเกอิต้าโมซาลาห์จะหาอย่างเงี้ยดูได้ที่ไหนที่มันแบบต่อหน้าต่อตาเราอะมันยากมากนะครับคุณผู้ชมโอ้โหต้องขอบคุณเลยที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้มาก็ต้องบอกว่ามีความสุขจริงๆวันนี้คุ้มครับคุ้มมากๆคุ้มจริงๆคุณดูเลยผมไม่รู้จะพูดยังไงละเพราะว่ามันมีความสุขจริงๆอ่ะก็ให้ดูยาวๆบรรยากาศวันนี้เจอเก้นคล็อปคุมอยู่กลางนี่เจอเก้นคล็อปใช่ปะ ไม่ใช่อะไม่ใช่ นึกว่าเจอเก้นคล็อปเจอคล็อปอยู่นู่น ไอเรานึกว่าเจอเก้นคล็อปเจอคล็อปคุณทีมซ้อมอยู่นู่น โอ้แต่ถือว่า บรรยากาศฟินนี่จะเป็นชุดหลักอะเนี่ยชุดหลักหมดเลยอะเออโอ้ได้ดูโมซาร่าเล่นลิง อ่ะถ่ายเล่นลิงชิงบอลให้ดูกันเลย อือหือดูว่า เล่นลิงชิงบอลของลิเวอร์พูล โอ้โห โอ้โหสุดจริง โมซาร่า โอ้ โมซาลาโมซาลา ดูการเล่นลิง สุดมาก อ่ะพี่พอแล้ว อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับลิเวอร์พูลซ้อมจัดเต็มให้แล้วหวังว่าแฟนๆสยามสปอร์ตจะมีความสุขแล้วกันแบบใกล้ชิดติดขอบสนามจริงๆไปก่อนครับ โอ้โหดู อือหือ ดูเฟอร์มิโน่ดิ โคตรเนียนอ่ะ ดูดิ โอ้โหโคตรเนียนเฟอร์มิโน่เอา โอ้ยฟินแล้วอ่ะ ไปบอลบอลบอล ขนาดเชลซียังกรี๊ดอะคิดดูดิ ดูดิ โอ้โห
ถ้าแบบแบบอยู่ดีๆคือดับไปคือบอลอัดหน้าร่วงนะทุกคน
โอ้โห ดูแม่งเล่นกันดิ อืม ใช่ คือบอลแม่งเร็วจริง
ไม่รู้นับได้กี่
อือหือ
ตายอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ย โหซาร่า อุ้ย
บังโมบังโมโหดไปแล้วนะ
ไปดูไป
โอ้ย
นุนเยสอ่ะ อือหืองง ไป
บางโมสามแสนห้า
ฟาบินโย
บังโมลูกนี้ข้ามบังโม
โมซาร่า โอ้โห
เนี่ยทำไมแมนยูไม่มีอย่างเงี้ย
ดูเทนเทน
เห็นวางซาร่าลูกนี้เสาไกล
ทำไมแมนยูไม่สอน